สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟาชิโรเหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะ หนูก็จะมารีวิวบอนสีกันค่ะ แล้วก็ต้นไม้อีกหลายชนิดด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นปิ่นนิกรนะคะ แล้วก็จะเป็นพวกบอนสีหลากหลายชนิดเลยค่ะ ที่อยู่ข้างบนต้นละ100 บาทนะคะ ก็จะมีปราสาททองค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เล็บมังกรนะคะ ที่เพื่อนๆนะคะอยากได้นะคะ ก็จะมีต้นละ100 บาท ซื้อได้ที่ร้านของเรานะคะ แล้วก็จะมีปีกกินนารีนะคะ ชายชนนะคะก็มีนะคะ จะมีแต้มนะคะ ต้นละ100 บาทนะคะ แต้มทุกใบเลยนะคะ ต้นใหญ่ๆก็จะเป็นต้นนี้นะคะ หากใครสนใจอยากจะซื้อเสือพานก็ได้นะคะ ก็จะมีเหมือนกันนะคะ เป็นต้นน้อยนะคะ แล้วก็ยังจะมีต้นไม้อีกนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ ข้างล่างก็มีนะคะ จะเป็นต้นไม้ที่อาจจะไม่ใช่บอนสีนะคะ แต่ว่า ร้านเราก็ขายเหมือนกันค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นพวก ต้น นกน้อยอย่างนี้นะคะ ก็จะมีหลายต้นเลยนะคะ หน้ากากฟาโรห์ก็มีนะคะ ด้านนี้นะคะ แล้วก็จะมีต้นบอนสีเยอะเลยนะคะ อย่างเช่นต้นนี้ค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นต้นบอนสีนะคะ ที่อยู่ทางนี้ก็บางจะมีบางต้นนะคะ ที่ไม่ใช่บอนสี แต่ร้านที่ของเราก็ขายได้นะคะ ถ้าใครอยากซื้อต้นไม้ค่ะ นี่ค่ะ บัวสันโดษค่ะ จะสวยงามมากเลยนะคะ เขาจะจัดกลีบใบ มาให้เราแบบนี้เลยค่ะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วมันก็จะมีต้นเป็นลายแบบนี้ก็มีนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นเสน่ห์จันทร์ประกายดาวค่ะ ซึ่งเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะคะ ก็จะเป็นเหมือนจะมีเป็น คล้ายๆด่างเนาะ แต่จะเป็นสีขาวๆแต้มๆทั่วใบเลยนะคะ ก้านของเขาจะพิเศษนะคะ จะออกสีน้ำตาลและสีแดงตรงนี้ค่ะ ที่ร้านของเรานะคะก็จะขายเป็นพวกบอนสีแล้วก็ต้นไม้หลากหลายชนิดเลยนะคะ หากใครสนใจนะคะก็สามารถซื้อได้นะคะ ที่ร้านของเรานะคะ ซึ่งก็จะมีบอนสีแล้วก็ต้นไม้ หลากหลายชนิดค่ะ อาจจะมีต้นใหญ่ๆที่ทำแยกออกมาเป็นต้นน้อยขายในราคาที่ไม่แพงเกินไปก็จะมีนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถซื้อได้ค่ะ สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้ว สวัสดีค่ะ